ในทุกสัปดาห์นะคะวันอังคารค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับยุทธศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะคุยเกี่ยวกับแนวโน้มธุรกิจอาหารทะเลของไทยนะคะดังนั้นแขกรับเชิญของเราค่ะคือคุณธรรศ ทังสมบัติอุปนายกและประธานกลุ่มผู้ผลิตอาหารทะเลสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณธรรศคะขอถามนิดนึงว่าปกติปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงธุรกิจอาหารในประเทศไทยที่สามารถสร้าง
ครับ
จี ดี พี ให้กับประเทศเราน่าจะนึกถึงเกษตรแล้วธุรกิจประมงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราพูดกันอยู่เรื่อยนะ บ้านเราในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะ
ค่ะ
ภาคประมงก็เป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นภาคเกษตรซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามองเป็นเชิงบูรณาการเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับภาคประมงได้อีกเยอะนะครับ
แปลว่าตอนนี้เรายังเหลืออีกหลายอย่างที่น่าจะทำให้มันดีขึ้น
ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือภาคเกษตรเนี่ยเราทำอย่างแยกส่วน
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าเราพูดในเรื่องอ้อย เราก็ไปมองแต่อ้อย เราพูดถึงสับปะรดเราก็มองสับปะรด
แยกไปเลย
ครับ แต่เราเราลืมนึกไปว่ามันบูรณาการได้ อย่างเช่นปลาเนี่ยการเลี้ยงปลาหรือว่าการจับปลาเนี่ยมันไม่ได้แค่เนื้อที่มาบริโภคเท่านั้นนะฮะเวสของมันเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะ
เช่น
เช่นน้ำมันปลา เช่นปุ๋ย เช่น fish meal ก็คือปลาป่นนะครับ ปลาป่นหรือปุ๋ยปลาเนี่ยมันเป็นแหล่งของปุ๋ยที่สำคัญเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตของพืชอย่างดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการมองไปข้างหน้าของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมองในเชิงบูรณาการ ว่าอุตสาหกรรมอย่างหนึ่ง หรือการเกษตรอย่างหนึ่ง มันจะสามารถส่งผลต่อยอดอะไรไปให้กับภาคเกษตรหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องไปได้
คือเราสามารถต่อยอดได้อีกแสดงว่าปัจจุบันเราไม่ค่อยได้ต่อยอดกับธุรกิจพวกนี้หรอคะ
เออเรามองแบบแยกส่วนนะครับ เราต้องมองแบบเหมือนกับที่เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเงี้ยครับ
เห็นดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
คือทุกอย่างมัน interrelate กันหมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะและอย่างนี้ที่กลุ่มผู้ผลิตอาหารทะเลสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปเนี่ยเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาแล้วจุดประสงค์ในการทำงานนี่เกี่ยวข้องกับอะไรคะ
คือแต่เดิมเรารวมกลุ่มกันเพื่อ tackle ปัญหาที่เกิดขึ้นนะในอดีตอย่างเช่นมาตรการทางภาษีของสหรัฐอเมริกาก็ดีหรือว่าของทาง อี ยู ก็ดีนะครับ การประสานงานในเรื่องของ Food Safety กับทางกระทรวงเกษตรและก็กระทรวงอุตสาหกรรมผ่านสถาบันอาหารนะครับ
ค่ะ อืม
การประสานกันระหว่างสมาคมการค้าซึ่งเกี่ยวข้องกับเราเช่นสมาคมบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ดังนั้นสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น focal point ของภาคอุตสาหกรรมซึ่งแปรรูปอาหารทะเลบรรจุกระป๋องทั้งหมดนะครับ
คือคือในฐานะของอุปนายกและประธานกลุ่มเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนเพราะทราบมาว่ามีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประมงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็จะอาจจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะถามก่อนว่าถ้าเทียบเป็น
ครับ ครับ
จี ดี พี แล้วประมงไทยกี่ส่วนคะ
คือผมคิดว่ามันน่าจะมากกว่านี้นะแต่ว่าดูดูแล้วเนี่ย จี ดี พี ประมงมันแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่า
อืม
ภาค อุตสาหกรรมเครื่องดื่มและอาหารของไทย จี ดี พี แค่ ห้าจุดแปด เองนะฮะ
โอ้
ครับ
เรายิ่ง
แต่ว่า
น้อยมาก
Food and Beverage เนี่ยอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของไทยเนี่ยสัดส่วนของ จี ดี พี สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ
ทำไมเรื่องของประมง ไม่ได้ถูกพูด
คือผมก็เห็นใจชาวประมงนะเขาไม่สามารถจะกู้แบงค์ได้ เขา เอ่อเคยมี คนโบราณบอกว่าการทำประมงเนี่ยถ้าโชคดีฟลุกคือออกไปจับปลาได้ก็รวยเหมือนค้าฝิ่น คนสมัยก่อนพูดอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าออกไปไม่จับไม่ได้ไม่ได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยก็หมดตัว ดังนั้นอาชีพประมงเนี่ยเขามีความเสี่ยง นะครับ
ตั้งอยู่บนความเสี่ยงดังนั้นถ้าเทียบกับคนที่ไปจับปลาประมงในปัจจุบันถ้าเทียบแล้วเป็นรายบริษัทประมงใหญ่ๆรายย่อยนี่มันส่วนใหญ่เป็นลักษณะยังไงคะ
ตั้งอยู่บนความเสี่ยง คือเราต้องแยกส่วนกันครับระหว่างประมงชายฝั่งนะครับซึ่งจะมีอยู่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือจะเป็นเพาะเลี้ยงเพาะเลี้ยงชายฝั่งประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อประมงก็คือต้องคิดภาพไปจับทะเลนั่นคือประมงชายฝั่งส่วนใหญ่จะมีแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในอาชีพประมงทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จะมีประมงเนี่ยจะแยกออกเป็นประมงขนาดเล็ก
เพาะเลี้ยง
แล้วก็จะแยกเป็นประมงขนาดกลางซึ่งจับอยู่ใน น่านน้ำของเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านบ้าง นะครับ แล้วก็ประมงที่เป็นประมงนอกน่านน้ำอันนี้ก็คือไปจับแอฟริกาบ้างไปจับอินโดอะไรพวกนี้ครับ
ปกติบ้านเราคือถ้าเทียบกันน่านน้ำแล้วเรามีความกว้างยาวในการสามารถออกไปจับปลาได้เยอะแค่ไหนคะ
คือ เป็นที่น่าเสียใจคือว่าเรา <coughs> อาณาเขตทางทะเลเราเนี่ยแค่สิบสองไมล์ทะเล เมื่อเปรียบเทียบกับเขมรพม่า นะฮะเวียดนามเนี่ยเขาประกาศสองร้อยไมล์ทะเล
นะคะ สมมติออกจากฝั่งไปเราออกไปได้ถึงสิบสองไมล์ทะเล
ฮะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้านเราอย่างเช่น พม่าเขมร
ครับ
เขาได้ถึงสองร้อย
มันก็จะเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางการประมงซึ่งมีปัญหามาตลอด
ทำไมเราถึงได้น้อยขนาดนั้นนะคะ
ก็ไม่ทราบครับต้องไปถามรัฐบาลสมัยก่อน
มันเกิดมัน <laughs> คือเกิดมานาน
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ มันไม่มีปัญหาเรื่องของทรัพยากรในเขตสิบสองไมล์ทะเลที่มันหายไปเพราะว่าประมงก็ต้องจับแล้วมันก็มีแค่เนี้ย
ต้องแยกกันนะฮะประมงซึ่งจับปลาเศรษฐกิจ เพื่อการบริโภคเนี่ยอย่างเช่นปลาอินทรีปลา เอ่อจระเม็ดปลาอะไรที่เรามากินกันเนี่ย มันอย่างหนึ่งนะฮะแต่ประมงซึ่ง มีความสัมพันธ์กับสมาคมเป็นหลักเนี่ยจะเป็นประมงชายฝั่ง
ทะเลน้ำเค็มไป
คือ ค่ะคือจากชายฝั่ง ไปไม่เกิน สามถึงห้า กิโลเมตรนะครับ
ใกล้ๆแค่นี้เหรอคะ
ครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมาผลิตก็คือ ปลาขนาดเล็ก นะฮะอย่างเช่นปลากระตักนะครับ ปูม้าอันนี้เขาไม่อยู่ลึกนะครับหอยลายนี่ก็อยู่ ชายฝั่งนะครับกุ้งขนาดเล็กก็อยู่ชายฝั่งนั้นต้องแยกกันนะฮะสมัยตอนเมื่อ
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยผมอยู่ในคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ
ค่ะ
ชาวประมงเองเนี่ยไม่ได้อยากที่จะจับปลาโดยใช้เครื่องมือผิดกฎหมายนะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนอาชีพ ตอนนั้นสมาคมประมงแห่งประเทศไทยเนี่ยขอทุนรัฐบาลอยู่ประมาณ สักสี่หมื่นล้านมั้งครับผมจำไม่ได้ จำจำตัวเลขไม่ได้ชัดเจนเพื่อที่จะปรับ <coughs> ส่วนหนึ่งคือซื้อเรือคืน
ค่ะ
ให้รัฐบาลซื้อเรือคืน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือซอฟท์โลนให้เขาไปปรับไปอาชีพอื่น นะครับถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยปริมาณของเรือ ที่ ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเราลดลงก็จะลดลง อย่างอย่างเห็นได้ชัด
อืม
ก็คือทำให้ supply ของเรือมันลดลงนะครับ
ก็คือการจับมันก็จะน้อยลง
ครับ
นะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นที่เราต้องเบรกสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยกันให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะในเบรกต่อไปค่ะ ปัจจุบันโลกเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งในระดับมหภาคและจุลภาค ทั้งในระดับประเทศและระดับประชาชนผู้บริโภคที่เราจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ท่านจะพบกับทุกคำถามและคำตอบที่น่าสนใจได้ในรายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าในรูปแบบใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทาง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ และท่านจะทราบว่าอะไรคือคิดลึก ทำไมต้องคิดไกล และจะก้าวไปกับหอการค้าได้อย่างไร และพบกันเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป อย่าลืมติดตามชมนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะในช่วงคิดไกลค่ะเมื่อสักครู่เราคุยค้างกันอยู่นะคะคุณทัศน์คะเรื่องของที่บอกว่า เอ่อเรือตะกี้มันมีมากเกินไปใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ตอนนี้ก็มีการคิดว่าทำให้มันลดลง การไปจับสัตว์หรืออะไรมันจะได้น้อยลงหรือยังไงคะ
ครับ ก็ทำยังไงที่จะเอาชาวประมงเนี่ยมา ขึ้นทะเบียนให้หมดนะครับ การขึ้นทะเบียนเนี่ย ก็จะต้องคัดแยกเครื่องมือซึ่ง ทำลาย สิ่งแวดล้อมหรือว่าทำลายสัตว์น้ำวัยอ่อนออก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเครื่องมือนั้นนะให้เป็นเครื่องมือซึ่งอนุรักษ์
อืม
อันนี้ชาวประมงเองเนี่ยเขาไม่มีเงินทุนที่จะทำแบบนั้นละครับ
ไป ค่ะ
เว้นไว้แต่ว่าอย่างที่ว่าก็คือ เอ่อประมงพื้นบ้านหรือประมงชายฝั่งซึ่งเขารวมตัวกันเข้มแข็ง
อืม
เขาออเปเรตไปสักพักหนึ่งเขาอาจจะมีสหกรณ์ซึ่งสามารถที่จะ เอ่อ ทำให้ สภาพทางการเงินของเขาเข้มแข็งขึ้นได้แต่ก็ไม่ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านไม่ใช่ทุก
ค่ะ งั้น
ทุกชาวประมง
ถ้า พูดกันไปแล้วในแต่ละส่วนเนี่ยเขาได้รับความรู้ในการอนุรักษ์เรื่องสัตว์น้ำมากแค่ไหนเพราะว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเราจะนึกภาพเอาหมด เล็กน้อยไม่มีการกำหนดกฎหมายขึ้นมาเลยกว้านขึ้นมาหมดปัจจุบันเขา
คือบ้านเรานะมันได้
ทราบกันบ้าง
blessing จาก God หรือพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
แม้เราโชคดียังไงฮะ
ว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์แล้วเราสะเราฟื้นตัวได้เร็วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีการบริหารจัดการ ในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนทรัพยากร ถ้าเรามีการวางแผนแล้วก็มี resources allocation เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ร่วมกันได้ครับ
คือเราก็ต้องไปแบ่งเลย
อ่ะ
แบ่งว่าคุณจะได้ทรัพยากรในส่วนนี้นะหน้าบ้านคุณจะคัดอย่างที่บอกไว้ถ้าเข้ามาขอต้องจ่ายอะไรนะแต่ปัจจุบันยังไม่ยังไม่มีเท่าไหร่คือชนกันเลย
ครับ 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 ครับครับ ครับ อย่างฮะอย่างรัฐบาลเนี่ยออกพันธบัตรเยอะแยะมาทำรถไฟฟ้า แต่ทำไมรัฐบาลไม่ออกพันธบัตร สักสี่ห้าหมื่นล้านมาดูแลเรื่องประมงอะครับ ซึ่งรัฐบาลอยู่ในวิสัยที่จะทำได้แล้วก็สมัยนี้เนี่ย ซี เอส อาร์ เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญนะ
ค่ะ
ถ้า กองทุนอันนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำให้สภาพแวดล้อมทางทะเลเราดีขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าก็มีประชาชนหลายๆคนที่สนใจที่จะลงทุน
อืม
ในในพันธบัตรพวกนี้ครับ
คือช่วยทางด้านของประมงขึ้นมาด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้วสินค้าส่งออกของเราไปต่างประเทศที่เป็นประมงนี่ส่วนใหญ่เป็นของอะไรนะ
ครับ ครับ เออ เราส่งออกทูน่าเยอะที่สุดในโลก แต่ว่า <coughs> เป็นที่น่าตกใจว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบ เรานำเข้า เราไม่มีกองเรือจับทูน่า
ทูน่ามันว่ายอยู่แถวไหนคะ
ทูน่ามันอยู่ในทะเล ทะเลหลวงนะฮะมันอยู่น้ำลึกเปล่าครับ
แต่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านเราใช่ไหม เราก็ต้องเอาเรือออกไปจับมา
ครับเราต้องมีกองเรือทูน่า เพื่อที่เราจะ secure supply ให้ได้ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย เราก็จะถูกซัพพลายเออร์บีบตลอด
แสดงว่าปัจจุบันเราไม่ได้มีคนหรือกองเรือที่จะไปจับเอง
ครับ
ถ้าเราจับเองได้เราจะกำหนดได้ว่าแต่ละเดือนเราจะจับได้เท่าไหร่แต่ปัจจุบันเราไปซื้อจาก
ครับ
ซัพพลายเออร์อีกทีหนึ่ง
ครับครับ
ซึ่งบางทีเขาก็บอกเราไม่มีของก็ต้องเพิ่มราคาไปอย่างนี้ถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ทั้งที่เราเป็นผู้ส่งออกทูน่า
ครับ
รายใหญ่
ทูน่าแล้วเราก็มีซาดีนแมคเคอโรซาดีนแมคเคอโรสมัยก่อน ก็ supply ก็จับได้จากประเทศไทยหลังๆก็ บางส่วนก็นำเข้า
อืม
แต่ที่เรา local content ค่อนข้างเยอะก็คือปูม้า แล้วก็กุ้งขนาดเล็ก กุ้งที่เรามาทำกุ้งแห้งอะ
อ๋อค่ะที่เราเห็นตามถุงกันเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะมีการวางเป้าหมายไหมคะว่าอยากให้ประมงของไทยเป็นยังไงต่อ ทิศทางไหน
คือมองอย่างนักอนาคตศาสตร์นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าที่เขาบอกว่าน้ำทะเลภายใน สิบถึงยี่สิบ ปีมันจะ เลเวลคือระดับน้ำทะเลมันจะขึ้นหนึ่งเมตรเนี่ย แล้วเราฮะแล้วเราจะทำอะไร
สิบยี่สิบปี
หมายความว่าเราต้องเสียพื้นที่พื้นที่ชายฝั่งใช่ไหม
ค่ะ
การที่น้ำขึ้นมาหนึ่งเมตรมันจะเข้าไปใน แผ่นดินเนี้ย ลึกขนาดไหน นะฮะ
ไปน่าจะไปเยอะ
ครับ เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องทำ buffer zone เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามาท่วม ในขณะที่เราทำ buffer zone ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเขตน้ำนิ่ง วันที่เราทำมันเป็นเขตน้ำนิ่งเพราะว่าคลื่นมันไม่สามารถที่จะผ่านเข้ามาได้ ตรงนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า สองพันแปดร้อยสิบห้า กิโลเมตร เราสามารถทำเป็นแหล่ง เอ่อเพาะเลี้ยงชายฝั่งได้อย่างดี
เดี๋ยวนะคะ สองพันแปดร้อยสิบห้า กิโลเมตร นี่คือแนวชายฝั่งความยาวของเราที่สามารถนำมา
ครับ นำฮะ
เป็นเพาะเลี้ยงได้เหรอคะ
ครับ สองพันแปดร้อยสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยคิดดูว่าถ้าโลกร้อนอย่างนักวิทยาศาสตร์พูดแล้วเราไม่ทำอะไรเลย ผมว่าประเทศไทยก็ต้องแหว่งอะเหมือนอย่างที่เราเคยไปดู ว่าเขามีการทำนายว่าบางส่วนของภาคใต้ก็จะ
ที่เป็นข่าวคึกโครมกันไป
จม ฮะฮะ ครับแต่ว่าถ้าเราทำ ในการที่เราจะป้องกันน้ำไม่ให้ท่วมเข้าเข้าชายฝั่งเนี่ยผลพลอยได้ที่จะได้ก็คือ คือเดี๋ยวนี้นะฮะผมเข้าไปทดลองการเลี้ยงปูม้าใน
ค่ะ
ในอ่าว ทางใต้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่คลื่นลมสงบตลอดปี มันสามารถที่จะเลี้ยงปูม้าได้ตลอดปี
ปกติปูม้าเป็นช่วง
ปกติปูม้าเราจับฮะเราใช้ลอบปูหรือว่าเราใช้อวนจับ
เดี๋ยวนะคะเรื่องของปูม้านี่น่าสนใจเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านชอบทานปูม้ามากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะคุยเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ครับ
ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
อุทยานแห่งชาติที่นี่ได้รับพระราชทานพระกระแสให้ถอนสัมปทานป่าไม้ ถ้าไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว อุทยานแห่งชาติแห่งนี้จะไม่เกิดขึ้น และป่าไม้บริเวณนี้หรือขุนน้ำแห่งนี้ก็คงจะถูกทำลาย ซึ่งกระทบไปถึงทุ่งนาของสวรรคโลก และศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากไม่มีป่าไม้แห่งนี้แล้วเนี่ยทุ่งนาสวรรคโลกครึ่งค่อนเมืองจะไม่มีรวงข้าวเลี้ยงชาวสวรรคโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ การที่เรารักษาป่าไม้แม่น้ำ